ใครที่มีไว้บูชานะครับเชื่อกันว่าป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ แล้วก็ มนต์ดำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณไสยต่างๆนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับเดินทางใกล้ไกล มีติดกระเป๋าไว้หรือว่า ทำกรอบนะครับห้อยคอนะครับผมห้อยคอติดตัวไปก็จะดีนะครับ
สอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรัทธา channel นะครับผม ครับผมพี่น้องครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับอากาศเย็นสบายนะครับพี่น้องครับ ก็เพราะว่าฝนเพิ่งตก ไปไม่กี่ชั่วโมงผ่านมานะครับผมพี่น้องครับ ครับ เชื่อกันว่าวัตถุมงคลชิ้นไหนก็ก็แล้วแต่นะครับหรือว่าวัตถุมงคลแบบไหนก็แล้วก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่มีความศรัทธาครับพี่น้องครับไม่มีความเชื่อ ศรัทธาในวัตถุมงคลสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ก็หมดความหมายครับ ไม่ว่าจะวิเศษวิโสขนาดไหนหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนก็ก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธากับสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าวัตถุมงคลสิ่งนั้น ก็หมดความหมายครับพี่น้องครับ ครับผมวันนี้ก็จะนำพาพี่น้องมาชมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หายากครับเป็นวัตถุมงคลอีก หนึ่งอย่างนะครับหรือว่าหนึ่งชิ้นนะครับผม หนึ่งองค์นะครับผมที่หายากนะครับที่ คนในยุคก่อนนะครับจนถึงปัจจุบันเสาะแสวงหากันมากครับเป็น พระหว่านจำปาสักนะครับผม มาชมกันเลยครับ
ครับนี่นะครับ เป็นพระหว่านจำปาสักนะครับพี่น้องครับ ว่านจำปาสักนะครับ ว่านที่ เชื่อกันว่าพระธุดงค์นะครับที่ท่านเป็นธุดงค์นะครับในป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ท่านได้สร้างไว้นะครับผมท่านได้นำว่าน ร้อยแปดอย่างนะครับมารวมกันหรือว่ามาผสมนะครับเป็นมวลสาร ในทำองค์พระนะครับหลายๆปางนะครับทิ้งไว้ในถ้ำนะครับ ไม่ใช่ทิ้งนะครับไว้ประดิษฐานไว้ในถ้ำนะครับ แล้วก็พวกนายพรานหรือว่านาย ห้อยนายอะไรนายนายพรานนะครับพรานป่านะครับผม พรานป่าและพระธุดงค์นะครับรุ่นหลังๆมา ได้ไปพบเจอนะครับในถ้ำในเขานะครับผมในถ้ำในเขา ตามจังหวัดต่างๆครับ ส่วนมากจะพบเจออยู่ที่ภาคอีสานนะครับภาคอีสานเป็นส่วนมากนะครับผม บางคนก็ไปพบนะครับบางคนก็ไปพบอยู่ที่ประเทศลาวครับพี่น้องครับประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ เป็นพระหว่านจำปาสักนะครับเชื่อกันว่า เป็นพระว่านที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของเทพเทวดานะครับหรือว่าฤาษีนะครับผม ได้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ว่านนะครับแล้วก็ นำว่านเหล่านั้นนะครับมามวลเป็นมวลสารนะครับมาผสมเป็นมวลสารนะครับผมมา สร้างเป็นพระพิมพ์ต่างๆนะครับ มีเกจิอาจารย์นะครับท่านที่มี อะไรล่ะมีฤทธิ์มีฌานตบะบารมีสูงนะครับมาปลุกเสกแล้วก็ ไว้ในถ้ำนะครับมาประดิษฐานไว้ในถ้ำถ้าเป็นบ้านเราก็ไว้ในกุนั่นแหละครับ อันนี้พระธุดงค์ท่านเก็บไว้ในถ้ำนะครับแล้วแต่บุญวาสนานะครับใครที่จะไปพบเจอนะครับผมหลังจากนั้นมานะครับผม เป็นพระว่านจำปาสักที่ดูง่ายครับเป็นธรรมชาติดูง่ายนะครับผม น้ำหนักไม่ไม่ไม่เยอะนะครับน้ำหนักเบานะครับผม น้ำหนักเบา คล้ายๆดูไปคล้ายๆกับเป็นเนื้อของพระอะไรล่ะปิดตา พระปิดตาวัดเครือวันครับคล้ายๆพระปิดตาวัดเครือวันนะครับผม เนื้อกับมวลสารคล้ายๆกันเลยครับ จะแก่ไปคล้ายๆกับหนักไปทางน้ำมันตังอิ้วเนี่ยครับ ในส่วนตัวผมนะครับแต่คิดว่าคงจะไม่มีนะครับในยุคนั้นนะครับผม อายุหลายปีผ่านมาแล้วครับเนี่ย ว่านจำปาสักนี่พระพระที่สร้างไว้ในถ้ำนะครับอายุเป็นละร้อยปีนะครับนี่ครับ นะครับเป็นละร้อยปีแน่นอนครับผม ดูธรรมชาตินะครับความเก่านะครับผม ครับใครที่มีไว้บูชานะครับเชื่อกันว่าป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ แล้วก็ มนต์ดำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณไสยต่างๆนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับเดินทางใกล้ไกล มีติดกระเป๋าไว้หรือว่า ทำกรอบนะครับห้อยคอนะครับผมห้อยคอติดตัวไปก็จะดีนะครับ ผมก็เหลือมีผมก็มีอยู่องค์เดียวครับผม ผมมีอยู่องค์เดียวครับได้ไปเช่าหาบูชาจากน้องนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับน้องเขาให้มานะครับผม นี่เขาแย่งน้องมานะครับนี่ น้องเขาก็มีองค์เดียวครับองค์เดียวครับ เขาว่าจะทำเป็นยาครับอนาคตเขาเขาเขาว่าจะเก็บไว้นะครับเผื่ออนาคตได้ช่วยเหลือคนไว้งั้นนะครับ เพราะว่าน้องเขาก็มี เขาเรียกอะไรล่ะมีองค์นะครับมีองค์อยู่ในตัวเขาแหละครับไม่ใช่ร่างทรงหรอก <laughs> มีองค์มีเทพเทวดารักษาเขา มีความเชื่อศรัทธาครับเขาจับดูพระองค์ไหนเขาจะรู้เลยครับว่า พระองค์นั้นมีพุทธคุณแค่ไหนนะครับมีพุทธคุณหรือไม่หรือว่าไม่มีพุทธคุณนะครับผม เชื่อกันว่านะครับตามตำรานะครับที่ครูบาอาจารย์ได้บอกเล่ามานะครับว่า ถ้าใครที่โดนคุณไสยนะครับฝนนะครับฝนนำนำว่านนะครับพระว่านนี้นะครับไปฝน ใส่กับ ฝาละมีนะครับหรือว่าฝาหม้อดินเก่า ของเรานะครับฝาหม้อดินเก่าตั้งแต่ ยุคในอดีตนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะครับบ้านผมก็ยังมีอยู่นะครับบ้านศรัทธา channel ยังยังเหลือนะครับ ฝาละมีก็คือฝาดินฝาหม้อดินนะครับ นำว่านนะครับพระว่านไปฝนกับฝาละมีแล้วมากินนะครับชะล้างพวกคุณไสยมนต์ดำออกจากร่างกาย ดีนักแลนะครับ อีกอย่างก็แมลงสัตว์กัดกัดต่อยนะครับพวกสัตว์ ที่มีพิษนะครับ สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์อะไรที่มีพิษ มากัดครับกัดเรานี่ แล้วก็ฝนได้นะครับฝนใส่ฝาละมี นำมาดื่มกินได้นะครับหายนะครับผม ใครที่โดนคุณไสยนะครับโดนคุณไสย คุณไสยมนต์ดำ เขาทำแบบเดิมนี่แหละครับ ฝนกับฝาละมี นำน้ำมากินมาดื่มนะครับหายดีนะครับเนี่ย อันนี้ตามความเชื่อนะครับที่ครูบาอาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะครับผม ครับเป็นพระว่านจำปาสักประเทศลาว ส่วนมากจะจะเป็นพระประทางลาวนะครับทางประเทศลาวนะครับผม แต่ หลายตำหลายหลายหลายครูบาอาจารย์บอกว่าเป็นพระทางลาวนะครับ เป็นพระทางลาวนะครับผม เป็นพระทางลาวพระไทยก็ทำเหมือนกันนะครับพระไทยก็ ได้ยินว่าพระธุดงค์เก่าๆยุคเก่าๆครับท่านก็ไปเคยไปเคยไปธุดงค์ตาม เขาตามป่านะครับท่านท่านก็เคยทำไว้เหมือนกันนะครับทำก็คือ เอามาผสมนี่แหละครับผสมเป็นมวลสารนะครับผมสร้างบรรจุไว้ในถ้ำนะครับ ใครที่มีบุญ บารมีไปพบเจอก็ถือว่าดีนะครับผม ก็ได้มาแจกจ่ายนะครับแจกจ่ายเพื่อน จนกระจัดกระจายไปทั่วทิศนะครับทั่วสารทิศนะครับผมว่านจำปาสัก มีชื่อเสียงลือนามนะครับ จรกระจายไปทั่วทิศนะครับทั่วภาคทั่ว จังหวัดนะครับผม ครับผม วันนี้ก็ได้มานำเสนอนะครับพระว่านจำปาสักนะครับพี่น้องครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องศรัทธา Channel นะครับผม เชื่อสิ่งไหนก็ศรัทธาสิ่งนั้นนะครับผมสุดท้ายก็ขอให้พี่ๆเพื่อนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปฏิบัติสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ